กลเนี้ยผมไม่เชื่อว่ามันจะเล่นได้ และผมจะบอกว่าอะไรรู้ไหม ผมซื้อมันมา มันเล่นไม่ได้ด้วยนะเว้ย ผมใช้เวลาเป็นปีนะครับ กว่าผมจะเล่นมันได้ ผมให้เวลาสามวินะ พอผม spread ปุ๊บจำคนละหนึ่งใบ
โอเค
สามสองหนึ่งจำหนึ่งตัวครับ
ทำแล้ว
จำหรือยังครับ
จำแล้ว
ผมมีทางรู้ไหม
ไม่รู้คุณจะรู้ได้ไงผมจำบ้าผมยังจำไม่ได้คุณจะ
บอกว่า
เดี๋ยวก่อนตัวเองยังจำไม่ได้เลยอะไรนะเมื่อกี้
จำได้เลย เฮ้ยผมจำผมเฮ้ยผมจำได้ผมจะไม่รู้
จำได้เปล่าจำได้เปล่า
จำได้จำได้ค่ะ
ของคุณได้ไงล่ะ เฮ้ยผมจำแล้ว
จำไว้ดีนะ
คุณจะมาคุยกับผมเดี๋ยวผมลืม
ปากกี้ครับรบกวนหน่อยครับ
อะไรครับ
มองตาผมนะ
อะไรอะ
ผมว่านะที่ปากกิ๊กจำตัวเลขสีดำเนี่ย
เออ
เป็นดอกจิกใช่ไหมครับ
ใช่
ดอกจิกนะ
ใช่
แต้มจะสูงกว่าห้า
ใช่ เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
เกินไปแล้วใช่ใช่
เดี๋ยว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 
จริงเหรอป๋า
ใช่
เจ็ดดอกจิก
ใช่ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่เจ็ดดอกจิก
จะเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมพูดถึงกล mind power deck กลเนี้ยเวลาเล่นนะครับ มันจะ spread ไพ่ ให้คนดูแล้วให้เขาจำหนึ่งใบพอเขาจำหนึ่งใบเสร็จปุ๊บรวบเก็บใส่กล่องได้เลยนะครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ยนะที่ผมตามชุดนี้นะคือกลชุดนี้เป็นกลโบราณนานมากแต่มันกลับมาฮิตอีกรอบหนึ่งอะเดอเรนบาวครับเดอเรนบาวเป็นนักมายากลแนวแบบแนวจิตวิทยาเดอเรนบาวเล่นเล่นแบบนี้นะครับมีผู้ชมอยู่สองคนเดอเรนบาวเขาก็แบบนักจิตวิทยาเขาก็แบบว่า อ่ะเนี่ย เดี๋ยวคุณจำไว้ใบหนึ่งนะ โอเคไหม จำเสร็จปุ๊บ จากนั้นคุยไปคุยมาเดอเรนบาวหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบ พ่นควัน ฟู ฟูใช้พลังเคร่งเครียดไงเดอเรนบาวทาย คุณเลือกเบอร์นี้ใช่ไหมสมมุติ A โพดำนะคุณเลือก A โพดำใช่ไหมสมมติบอกใช่ พอใช่เสร็จปุ๊บเขาก็เปิดอีกทีนึง A โพดำอยู่ไหนก็ดูดบุหรี่ไปฟู ฟู หา A โพดำ ไม่เจอเว้ย เดเรนบาวก็ไอ <coughs> อะไรวะไอทำไมวะ บุหรี่เขาครับ เป็นไพ่เบอร์ A โพดำม้วนอยู่ เอออันนี้คือล็อกของเขาเนี่ยเกือบทุกคนต้องต้องซื้อกลนี้กลนี้เป็นกลที่แบบมันเวอร์ที่สุดในบรรดากลไพ่แล้วนะ มันน้องๆแอนดี้การ์ดเลยอ่ะเอางี้ดีกว่าแอนดี้การ์ดเนี่ยคืออันดับหนึ่งแล้วล่ะตัวนี้แบบน้องๆแอนดี้การ์ดเลยอ่ะ คะแนนการเลือกไพ่มันเกินเก้าสิบเดี๋ยวนี้จะพูดให้ฟังผมได้ข้อมูลจากรุ่นพี่ผมคนหนึ่งนะชื่อพี่ธรเป็นคนแปลและเรียบเรียงมา กลเนี้ยมันเป็นกลที่ดีเนื่องจากอะไรเรามาเรียนรู้ตรงนี้กันก่อนนะเขาให้คะแนนความรู้สึกถึงความอิสระในการเลือกไพ่ของผู้ชมโรเบโต้ได้จัดลำดับไว้ดังนี้มีอยู่หลายลำดับนะศูนย์คะแนนเลยก็คือนักแสดงเลือกไพ่ผู้ชมใบหนึ่งคุณจำใบนี้ไว้นะอันเนี้ยได้ศูนย์คะแนนเลยคนดูไม่ได้รู้สึกอิสระเลยผู้ชมเลือกไพ่ด้วยวิธีการตัดไพ่จากมือนักแสดงให้ผู้ชมตัดไพ่ไป ดูอันเนี้ยสี่สิบคะแนนการเลือกไพ่แบบเนี้ย ตัดแล้วดูหรือว่าตัดแล้วก็ดู เขาลงคะแนนว่าสี่สิบคะแนนผู้ชมเลือกไพ่ด้วยการบอกหยุดในขณะที่นักแสดงกำลังโปรยไพ่ลงมาบนมือนักแสดง ทำแบบนี้ให้ผู้ชมบอกว่าหยุด ได้สี่สิบห้าคะแนนผู้ชมเลือกไพ่บอกว่าหยุดในขณะที่นักแสดงกำลังโปรยไพ่ลงบนโต๊ะ อันนี้ได้หกสิบคะแนนเจ็ดสิบคะแนนเป็นท่าที่พวกเราเล่นกันสเปซแล้วหยิบไปใบหนึ่งแบบนี้ได้เจ็ดสิบคะแนนผู้ชมถือสำรับไพ่ไว้ด้านหลัง แล้วหยิบไพ่ออกมาดูหนึ่งใบ ฟึบ อันนี้แปดสิบห้าคะแนนนะเว้ยต่อมาผู้ชมถือสำรับไพ่เดินไปที่มุมห้อง แล้วหยิบไพ่ออกมาดูอีกหนึ่งใบ เก้าสิบคะแนนครับเก้าสิบห้าคะแนนคืออะไรผู้ชมเดินออกไปนอกห้องพร้อมสำรับไพ่แล้วหยิบไพ่ออกมาใบหนึ่งหนึ่งร้อยคะแนนเต็มคืออะไรรู้ไหมผู้ชมแค่นึกไพ่อะไรก็ได้ไว้ในใจหนึ่งเบอร์เนี่ยร้อยคะแนนกลนั้นไงไพ่ทายใจอยู่ๆให้ผู้ชมนึกเลขขึ้นมาเลยนั่นแหละร้อยคะแนนไม่ใช่คะแนนของกลนะคะแนนของความแฟร์ ในการเลือกอันเนี้ยแม่ง อันเนี้ยเกือบร้อยร้อยมันต้องนึกขึ้นมาเลยใช่ไหมอันนี้ไม่ได้นึกอันนี้สเปซ แต่ไม่ได้ให้เลือกนะถ้าให้คนเลือกปุ๊บเนี่ยเจ็ดสิบคะแนนแต่นี่ให้จำอ่ะ ใบไหนก็ได้จำไว้ใบหนึ่งแม่งเกือบเหมือนนึกแล้วนะเกือบเหมือนไม่มีอะไรแล้วนึกมาใบหนึ่งอ่ะเกือบเหมือนกันแล้วนะภาพที่ผู้ชมเห็นคือแบบ อ่ะคุณจำไว้ใบหนึ่ง ผมถึงบอกว่า ตัวเนี้ยคะแนนมันเกือบร้อยกดเนี้ยผมไม่เชื่อว่ามันจะเล่นได้และผมจะบอกว่าอะไรรู้ไหมผมซื้อมันมามันเล่นไม่ได้ด้วยนะเว้ยมันเล่นแบบที่เดเลนบาวเล่นไม่ได้ด้วยนะผมดูแล้วไอ้เชี่ยแม่งต้มหมูผมก็เลยมาดูว่าเอ๊ะมันจะมีเหลี่ยมเล่นยังไงได้บ้างวะมันจะเล่นแบบไหนได้บ้างวะผมใช้เวลาเป็นปีนะครับกว่าผมจะเล่นมันได้กว่าผมจะคิดวิธีออกมาแล้วอย่างเป็นที่คลิปที่เพื่อนๆเห็นเมื่อวานเนี่ยผมนั่งคิดเป็นปีนะมันต้องเล่นยังไงวะมันต้องอะไรยังไงวะมันต้องทำไงวะทำไงทำไงทำไงมันต้องได้ดิมันต้องได้ดิมันต้องได้ดิแม่งนั่งคิดอยู่อย่างเงี้ยจนมันเล่นได้อะเป็นคนที่แม่งเอฟเฟกต์แม่งแรงอะ จำไว้ใบหนึ่งอะ แล้วมันต้องต้องทายอะว่าเขาเลือกเบอร์อะไร ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คนนี้ไม่มี skill ไม่มี sleight of hand และไม่มี force นะครับ ถ้าผมเล่นกับ magician นะ จะบอกเลยว่า เดี๋ยวให้จำไว้ใบหนึ่งนะ เฮ้ย อย่าเอาใบเห็นชัดๆนะ ระวังโดน force ผมจะพูดอย่างนี้เลย มีเวลาให้สามวินาทีจำแล้วผมก็เก็บ มันเป็นเทคนิคอะ ทีนี้ถ้าใครเล่นกลนี้ไม่เป็น ผมว่าน่าจะผ่าน any card at any number ยาก ถ้าเกิดด่านนี้ไม่ผ่านนะ ผ่าน any card at any number ยากมาก เล่นหน้าจอได้ไหมครับ ไม่ได้ จริง ๆ แล้วมันเล่นแบบนี้ได้ เนี่ยจำไปใบหนึ่งกล้องชัดๆ แบบนี้เล่นได้ แต่มันต้องเล่นตัวตัวเพราะอะไรรู้ไหม คนมันย้อนกอไปกอมากอไปกอมาจนจบได้ ผมให้คนรู้ stack ไพ่ไม่ได้เอางี้ดีกว่า ผมให้รู้ไม่ได้ว่ามันเรียงสอง สิบ สามแจ็คแหม่มเจ็ดเจ็ด เอ เค เก้า สี่ สอง ห้า เจ็ด ห้า แปด เก้าแบบเนี้ยผมให้คนรู้ stack ตรงเนี้ยไม่ได้ ผมก็เลยไม่เล่นหน้ากล้องเหตุผลอะคือผมไม่อยากให้รู้ stack ว่าไพ่มันเรียงยังไง เดี๋ยวผมต้องย้อนกลับไปดูแล้วว่าไอ้วันนั้นน่ะมันเห็น stack ไหมถ้าเห็น stack ผมต้องลบคลิปทิ้ง แต่ต่อให้รู้ stack คุณก็เล่นไม่ได้อยู่ดี คุณเชื่อผมไหมก็ผมอะผมมืออาชีพนะเว้ย ผมหาวิธีเล่นมันอะปีหนึ่งหาล็อกให้มันเนี่ยหนึ่งปี กว่าผมจะเจอวิธีที่ว่า อ่ะแม่งเล่นได้แล้วแบบเนี้ย เออ มันจะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ไม่รู้แต่ว่ากดตังมาเลยคนละหมื่น มาเดี๋ยวเล่นให้ดูทายถูก เอางี้ดีกว่า เออ ทายถูกแน่นอน ก็ผมซื้อมามันก็เล่นไม่ได้ ถ้ามันเล่นได้ผมจะใช้เวลาเป็นปีเหรอครับ มันนั่งเกานั่งเคาะ นั่งอะไรจนขมวดมาแล้วอะถ้าใช้วิธีมันผมเล่นไม่ได้ แต่ถ้าใช้วิธีผมอะผมเล่นได้ ผมไม่เคยเล่นวิธีเขาเลยนะ ชอบมากครับกลนี้ คือคนที่เป็นนักมายากลอะแม่งเห็นไม่เชื่อสักคนแหละ ไม่มีใครเชื่อสักคนนั่นแหละ นี่ผมมาได้ไอเดียอีกไอเดียหนึ่งแล้วนะเขาเล่นแบบนี้เว้ย มีไพ่อยู่หนึ่งสำรับใช่ไหม อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ จำไว้ใบหนึ่ง จำเสร็จนะ ตะกี้ตำแหน่งที่คุณจำอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ ตรงนี้หรือตรงนี้ สมมติคนบอกตรงนี้ เบอร์อะไรครับ สมมติเขาบอก ห้าโพแดง ห้าโพแดงแม่งหายไปเว้ย หายไปอยู่ในกระเป๋ากางเกงของนักมายากล เออ มาเล่นแบบนี้ได้ด้วย แล้วก็มีอีกอันหนึ่งเฮ้ย Mind Power Deck อ่ะ มันน่าจะไปเล่นกับกลกลนี้ได้นะ ผมก็มานั่งคิดดู โอ้โหเฮียมันสวยเลยนะ แล้วมันง่ายด้วยนะ เออ ไม่ต้องซ้อมเยอะ ไม่ต้องฝึกเยอะด้วย เล่นได้แล้วก็ง่ายด้วย เล่นกับสักสามคนแบบเนี้ยกำลังสวยเลยอ่ะ แม่งมี kicker นี้แม่งตาย ขายของได้อีกแล้วอ่ะ เอางี้ดีกว่า มั่นใจเลยคุณหนึ่งสอนเล่นได้ทุกคน เออ แต่ผมแต่ผมการันตีนะว่า Mind Power Deck อ่ะ ถ้าเป็นคนไทยแล้วดูคลิปสอนผมนะ ต้องเล่นเป็น ต้องเล่นเป็น อย่างเร็วก็สองวันอย่างช้าก็ห้าวันทุกหลังคาเรือนเลยเอางี้ดีกว่าใครที่ซื้อไปอ่ะผมการันตีเลยเป็นแน่นอนเพราะวิธีของผมอ่ะมันง่ายกว่าจะได้สูตรนี้อ่ะปวดหัวมานักต่อนักละ